จะเดินบ้างนะครับเพชรส่องแสงครับถอยมา3ยกก็อาจจะดูอาวุธไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับคู่นี้นี่ใครเดินแล้วก็เหมือนจะทำผลงานได้ดีเลยนะครับอ้าวในล็อกมัดแม่สิงห์เพชรกดไว้ครับแข้งขวาเพชรส่องแสงคืนครับ คู่นี้นี่เชื่อว่าจะวัดกันถึงช่วงท้ายๆครับแม่ถ้าเป็นวิ่งแข่งก็ต้องเปิดภาพช้าตัดสินเลยครับพี่บอล
ครับมาอาจจะเฉือนกันกิ๊กสุดท้ายมาแต่ว่าฝ่ายแดงเขามีอัดฉีดมาด้วยครับแฟนๆใจดีบอกมีอัดฉีดเบื้องต้นไปก่อน 50,000 บาทคุณติ๊บฝ่ายแดง
อ้าวเอาละอาชีพมากำลังใจมีแข้งขวาไปแล้วครับเอาเกี่ยว สิงห์เพชรเกี่ยวแล้วก็ขวาคืนไปครับมา ตั้งรับก็จริงยกนี้สิงห์เพชรแต่ว่าจังหวะโต้จังหวะคืนนี่แน่นแน่นเน้นๆครับบอส
หมัดขวาจิ้มไปครับสิงห์เพชรคืนด้วยแข้งขวาคล้ายๆกันเลยนะครับแล้วก็เป็นมวยถนัดขวาเหมือนกันครับเตะมามีแย็บคืนโอ้โหแม่แทงดื้อๆเลยครับ
เสียบโอ้โห
โอ้โหดู มากลางยก4แล้วครับ มากรรมการบอกโอ้ยขวาไป
ขวาอีกทีเอา
แต่ยังติดบังอยู่ครับเอาวงในดู จับได้แต่ว่าตีไม่ถนัดแล้ว